เอาผ้าเร็ว
เอาเอายังอุคลุกอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเพียงมา
สบายดีพี่น้องสบายดีที่ทุกท่านพุ่น ทั้งลูกทั้ง พ่อทั้ง
ผ้าผ้าผ้าผักผัก
แม่
ไปเลยพี่น้องครอบครัวเนี่ยมันน้องเอ้ย
อืม
น้อง
ครอบครัว อืม
อะไรอันนี้
มามาแต่หัวแต่สวนน่ะ
งานคุบงานอันนี้นะคุบงาน
นี่ไม่ครอบครัวอยู่
ของน้ำบนยังคือมันเป็นตาสิพาคอแทนบอกบนเลยเนาะ
น้องพายุบ่เห็ดทา
ของแน่เนาะกินบุยบุยคนมันจะมาข้าวคอ
อืม พายุมีแต่กินอย่างเดียวบ่มีเห็ด
เด้อบนแน่น้องโจ๊กออกมาน่ะเบิ่งแน่
อืมทั้งอัน
โอ้เย็นหัว
เย็นหัวอ่ะ
วันนี้มาลงน้ำมั้ย
อืม ผู้หนึ่งตำถั่ว ผู้หนึ่งผักผู้หนึ่งปิ้งอ้าว
ว้าว
แผนกไผแผนกมัน <laughs> บ่คำเห็นบ่เขาเห็นหนังบ่ลูก <laughs> เบิ่งกล้องอย่างนี้ได้ทุกเบิ่งกล้องอย่างนี้ได้
เจ้ยไปเก็บผักสลัดน่ะ
เก็บผักสลัดไหมลูก กินก็ตำบักถั่วไปลูก นี่กันอ้วนนะ
เอาเช้าใบเด้อเอาสิบใบเช้าใบพอ
<laughs> ไปเป็นหนังหนับ ไปลูก โอ้มือหมับมือหมับ <laughs> แม่ยักษ์พามาบังแม่บานนี่ออกนะแม่ <laughs> ไอ้ถ้วยน้ำจิ้มนะสิคุบซะแล้วเนาะ อืมอืม
ไปไหนน่ะบ่ได้บ่ไปเอาตอนใหม่ได้
อืม
บ่สิไปเอาตอนใหม่บ่ บ่
เอาตีนให้เลย
มามาตีนมันเลยก่อน
เอาอันนั้นออกดูอ๋อเออ
เดี๋ยวห้องเย็นเข้ามา
ว่าบ่โจ้บ่โจ้บ่โจ้ว่าบ่ยังบ่ยังเอาหาดิเอาดิเอาตัวก่อน
เออ เพิ่นสิทิม <laughs> สิทิมก็เสียได้
แน่
เรียบร้อย
มันละปูมา
เอาไปย่างไหม มันยังยังสิมันอยู่นะ ตำหมักถั่วพี่น้องหมักถั่วหมักถั่วปี้บ่หมักถั่วดำๆนะ ถั่วยังก็
หมดแล้ว
ถั่วดอบ่
ครับ
ซื้อตลาดพี่น้อง
เริ่มรวมกับเพื่อน
ก็เลยว่าเออตำหมักถั่วปิ้งไก่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อวานก็ปิ้ง แต่กินไก่เอฟซีก็กินให้
ยังอีแหละลูกที่ป้าตอนไหนก็เอานะ
ให้ประหยัดแน่ จักมือเลยเฮากินไก่นี่
สองสาม
สามสี่มื้อ
สามสี่มื้อมื้อมื้อที่หาบ่
เอามา
นะ
เอามาเอาถ้วยมานะเจาะอัน บวกมานะ
สามสี่มื้อเพราะว่า
ไอ้เลย
ครอบครัวเขามันหลายคนพี่น้องเอ้ย
บ่นะ
อีกอย่าง หนาวๆเนี่ยนี่หากินก็ลำบาก
ไปเอาตอนไหน
สิลงน้ำลงในก็ลำบาก
ให้ที่ชีลงใช่
โอ้ยเป็นแต่อาบน้ำมันยังสิบ่ไหว
<laughs> แต่อาบน้ำสิว่าอ้าอายุจะมากินผักแต่ลูก
อาบน้ำมันสิบ่ไหว
ว้าทู <laughs> เบิ่งกล้องได้
เขย่าก่อนกิน
อืม พะเยาก่อนกินก็ดื่มนะแม่บัด <laughs> นั่นลูก อืมจักแม่นย่างอีหยังลูก ย่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นลูกข่อยนะ แล้วรุ่นตอนกินเด้อพี่น้องมาดิพุ่น
ไปใช้อีกเลย
บางครั้งคือบซับใส่หมองเก่านะลูก
ไอ้นี่คือเป็นหมด มีอะไรนอนเลยนี่เนี่ย
จักทำมัน
จับคนไป
อืม
เออนี่
ลูกข่อยฮะนะ
และ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบานี้
วันนี้พอลง
กินข้าว
ไปเลยพี่น้องอีกข้างพี่น้องนะ
ตำหมักถั่วปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย
กินข้าว
ปิ้งไก่เหมือนเดิม
ตำมะเขือปิ้งไก่
ไก่จากผู้ใหญ่ใจดีพุ่นนี่แหละ
เนี่ยเขาก็ยอมกินพี่น้องเลย
ยอมกินมืออื่นคือสิเป็นมือสุดท้ายพี่น้องเบิ่งแล้ว บ่มืออื่นกับมือแรงพี่น้องมือสุดท้ายเพราะว่าเฮาหากินยากมันหนาว อยู่เอ้ย อยู่ อืมบ่ได้เสื้อน้ำผู้ใดเพิ่นน่ะได้ มาลอยมากินข้าวเด้อมี่ ไก่กะที่หยาบๆแน่ เพิ่นได้ตีนเอ้าเออเอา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  เฮ้ย โอ้ ใส่ลูก ใส่ผู้ ผู้ไปกินผู้ไป กินข้าวไปกินข้าวน้ำลูกไป เขาใส่บอมน้อยหายบอมย่อมใส่มันหัด ป้าโจ้ผมแม่มี่ฮะนะ แห่งลมแห่งพึ่ง กินข้าวพี่น้อง ผู้ไปกินน้ำแม่ไป ผู้ไปกินน้ำแม่ไป
ถ้าแต่เวียกบ่ได้ว่าบ่ได้เวียผม
<laughs> บ่ได้วีหยดผม
ตื่นมาก็มา ตื่นมาไปเยอะ
มิแต่เวียก
เยอะจริง อืมไปไปตก
ไปอันฮดอันหมักผิกพักไผ่ฮดห้าก็ขึ้นมายังมือจังกินข้าวแล้วสิลงต่อฮดบอกข้าวโพด โพด เออมามามาโอ้ ทิมลูกทิมทิมตัวนี้ ไปไปกินข้าวปะลูกปะ
มาเลยมาเด้อ
เดี๋ยวไป
เลือแต่หัวแล้วหายสบาย
อ่าเดี๋ยวจะไปยืนไป เดี๋ยวจะมาไปยืนบังอ่ะนะลูก อ่ะไปนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งปะ
ขอเงินไม่บ้าง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ หนาวแห้ง จังมือได้สิเศร้าหนาวบอกไปลูก
มองพายุก็จับดื้อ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 พอเป็นหนาว
สั่นดืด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  ยายนั่นเพิ่นกินแล้วเพิ่นไปอันหากี่ซี่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ห้ามกับบ่ฟังล้มๆแนวนี้ บ่ให้ไปบ่ให้ไปกับไป จักสิเฮ็ดแนวใด เพิ่นเคยไป
บ่ไปนอนบ่หลับ
เพิ่นเคยไปเลย มาลูกมามามา อืมมาอย่าไปเถอะนะลูก เอามาเบิ่งนี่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 
มันที่บ่เบิ่งให้บ่ เขาก็ตายนะลูก
โมงเนี่ยสิบโมงครึ่ง
มามามา อย่าไปเถอะเอาไปเถอะ อย่า
เป็นตากล้องให้บ่
โอ้ยโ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 ย
โอ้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 
ว้าวโธ่
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวปวดนะเฮือน
อืม จุ๊ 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 บ่ไปเถอะ พายุกินนะเออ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 กินแล้วกินแล้ว
เล่นนะเนี่ยจะเลิกตัวนี้
เออนั่นน่ะ กินบ่กินบ่
บ่บ่อยาก
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย ลมวุ่นวุ่น พี่น้องจ๋าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
ไปพี่น้อง